ก็ไม่คิดอูตัดนะและนออูร้อนแต่เด็กหน่อยมันยังนอนเอ้ยในอูโรง เอากำเนิดเกิดเป็นไทยต้องถามถ่ายพอเนื้อเป็นทองจงบอกนางเล่านางมาให้สว่างในอุรา มีรายรีบรายด่วนดอกลำดวนรายเด็ดสิน227มีตัวไหนอะไรดาไหนอะไรดาตัดไม้มาอย่างไรเดียพี่อย่าหารายเดีย เอ๋ยรายดัว ไม่ด่าอ่อนด่าเหนื่อยคิดด่าเหนื่อยและด่าเน็ตก็สิน227มันมีตัวไหนอะไรดานอมมันมีตัวไหนไปถึงตัวไหนนอสินยังได้พอแต่คนอย่างพี่สินมีคงแต่คงเหลือไม่พอตัว
น้องหยาบละเนื้อน้องยามพี่ไม่ว่าน้องยำไปละเนื้อน้องยี
จ้ามีอะไรด้วย
มี 227ตามมูลเหตุมาพอดีสาวงามจำเอาไว้ในยอดอะไรน้องหญิงนะ
อาเชีย
คือหนึ่งพระราชิกสีสังฆาทิเศษ13อนิยต2 นิสคีปจิตี
ชัยชาย สอง จ้า จ้า
30ปาจิตี92 ปฏิเทสนิยสี
จ้า จ้า
เสขียวัต 75อธิกรณะสมถะนั้นมี7ฉันไม่สมมติพูดเท็จดอกบาลีมันมีจริง
จ้า โอ้
บาลีมีจริงทะรุวินัยแล้วชายหญิง คงไม่มีจางสินตัวขาดพระนี่คือปราชิกสี
อุปราชิกสี่
หนึ่งไม่เสพเมถุนสองไม่ให้หลักของเขาตั้งแต่ห้ามาศกสามไม่ให้ขามนุษย์สี่ไม่ให้อวดอุตริมนุสธรรมพระทรงธรรมท่านทรงห้ามปรามไม่ซาทอซาถอยแต่พระไทยสมัยเรานี่แต่พระไทยสมัยเรานี่ชกกอดสาวเคยมีบ่อยถ้าคนไม่ปะฉันว่ามีบุญดอกบาปไม่มี
สอง สาม สี่ ห้า มีสี่
บัง
ตอนอ่อนและนอตอนอิดมันต้องมีตอนคิดกำปั่นเอ้ยตอนอ่าน
ใช
ไม่ซ้ำแก้และซ้ำไขสินตัวไหนที่มันสำคัญที่ขาดพระและขาดทรงให้เรากลงๆสักตอนอีกมีดเขาใช้ธุราชุบจะถามพอรูปคือราชันสินตัวไหนมันได้สำคัญที่ทำให้พระปราชิก
่
พระปราชิกรารูปราชมฉันก็ตั้งอุราชมเนออุรา ชื่อละตัดน้อยซ้ำก็เลยสุดปลากระโดดไปเลยใส่พระธรรมพิษกิจข้อไหนที่ความประสงค์ของท่านเลยสูญ ที่น้องได้เอ่ยเฉลยถามก็เพราะฉันจำไม่ได้คุณหรือชกรำควายนี่สินยังขาดโตไม่ได้ คืน